สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการวิโรจน์ส่องพระ ครับซึ่งเป็นรายการนะฮะมุ่งเน้นให้เพื่อนๆได้เข้าใจในการเทคนิคการดูพระเครื่องของชุดสายหลวงพ่อพรหมนะครับเพื่อเอาไปปรับใช้นะครับนะฮะชุดรายการนี้นะครับนะฮะ จะมุ่งเน้นให้ดูจุดหลักๆนะครับจุดหลักๆของการดูเหรียญนะฮะเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมแห่งวัดช่องแคนะฮะวันนี้เรามาไล่รายละเอียดดูนะครับวันนี้เรามาศึกษากับเหรียญสชนะครับเหรียญสชนี้นะฮะมีจำนวนการสร้างเนี่ยเขาว่าเป็นหมื่นเหรียญนะครับแต่ทาง รายการเราจะไม่ค่อยมุ่งเน้นในการบอกจำนวนนะฮะแต่มีแยกกันด้วยกันสชสั้นแล้วสชยาวสชยาวดูยังไงสชยาวตรงนี้หางจะยาวชนติดยันตรงนี้ นะครับแล้วพุ่งออกไปนะครับจะมีเส้นขีดพุ่งออกไปนะนี่คือสชสั้นนะครับจะมีแค่ นะครับเพียงแค่ตรงนี้นะฮะก็คือสชสั้นนะครับแบบนี้พระแบบนี้ซึ่งเพื่อนๆดูแล้วบอกว่าเอาพระดูง่ายๆอย่างนี้ทำไมยังต้องเอามาให้ศึกษากันคือนะฮะการดูพระต่างๆนะครับเราอย่าประมาทนะครับเราอย่าประมาทอันนี้มีความรู้อันนี้ไว้นะครับเพื่อติดตัวนะครับเพื่อคนที่ยังไม่มีความรู้ยังได้เข้ามาศึกษากับรายการวิโรจน์ส่องพระได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่าการดูรายละเอียดของเหรียญสชเหรียญนี้แบบนี้เราจะดูกันยังไงนะครับนะ ซึ่งการดูของเหรียญสชนี้นะครับเทคนิคการดูก็ไม่ได้ยากนะครับเราจำให้ดีๆจำให้มั่นๆกับการดูพื้นผนังเหรียญต่างๆก็ดีนะฮะซึ่งพื้นผนังเหรียญต่างๆเหล่านี้นะฮะของเหรียญสชเนี่ยหรือนะฮะจะมีความคมชัดจะมีเส้นฝนขนแมวต่างๆที่มีความคมชัดและรายละเอียดต่างๆนะครับมีความคมนะฮะของพื้นอาบาก้านะฮะจะมีความคมเรียกว่ากระทั่งต้องนำไปขัดยานะฮะเหรียญพวกนี้ปั๊มออกมามีความคมมากแล้วยังต้องทิ้ง รายละเอียดของความคมนั้นยังอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตำหนินะฮะจุดที่สังเกตนะฮะเราควรสังเกตยังไงไว้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังผมขออนุญาตนะฮะ เริ่มเลยนะครับนะฮะ ดูจากเส้นพื้นผนังเหรียญต่างๆก็ดีนะครับพื้นผนังเหรียญต่างๆจะมีความคมชัดนะครับเห็นไหมฮะมีความคมชัดเลย นะครับมีความคมชัด นะฮะ เป็นเส้นฝนต่างๆนะครับมีความคมชัดนะฮะเห็นไหมครับ นะฮะ แล้วเส้นตรงนี้นะครับเส้นตรงนี้นะครับเส้นตรงนี้นะฮะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับจับตาไว้ให้ดีๆมันมีอยู่เส้นหนึ่งนะครับ นะฮะที่ตัวเกสจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูนะครับมันจะมีเส้นซ้อน นะฮะเป็นเงาซ้อนๆอยู่หนึ่งเส้น นะครับเป็นเงาซ้อนๆอยู่หนึ่งเส้นนะฮะเงานี้แต่เป็นเงาซ้อนอยู่หนึ่งเส้น นะครับเกจะไม่ค่อยเห็นเงาซ้อนตรงนี้ นะครับแล้วเส้นรายละเอียดของพื้นผนังเหรียญด้านล่างก็ดี นะฮะ จะมีความคมชัดนะครับจะมีความคมชัดเลยทีเดียวนะฮะมีความคมชัด นะครับเห็นไหมครับเงานะฮะเงาเส้นตรงนี้เห็นไหมตีคู่กันไปนะฮะเกจะไม่ค่อยเห็น นะฮะเกจะไม่ค่อยเห็นนะครับตรงนี้ก็คือจุดสังเกตได้อีกหนึ่งเช่นกันเส้นสายรายละเอียดต่างๆมีความคมชัดเจน นะเส้นฝนขนแมวตามพื้นผนังเหรียญมีความคมชัดเลยทีเดียว นะครับมีความคมชัดเลยทีเดียวนะฮะสังเกตนะฮะความคมชัดของเหรียญเหล่านี้ นี่คือ การพิจารณาเหรียญนะครับพิจารณาเหรียญว่าเหรียญเหล่านั้นมีความเก๊แท้นะฮะยังไงนะครับซึ่งจะมีความคมชัดสำหรับเหรียญที่มีเก๊แท้นะครับแล้วเรามาศึกษาด้านหลังว่าเทคนิคการดูด้านหลังนั้นดูยังไงนะครับ นะฮะ เทคนิคการดูน้ำเต้าเนี่ยผมจะดูยันตัวน้ำเต้าตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ นะครับจะมีเส้น เห็นไหมเส้นตรงข้างแขนองค์พระ จะมีเส้นแหลมคมนะฮะจะมีเส้นแหลมคมมาอย่างดังกับเข็มเลยนะครับ เส้นแหลมคมตัวนี้นะครับเส้นแหลมคมตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมกลับไปนิดนึง นะครับนะฮะ นะครับ นี่นะฮะเส้นแหลมคมตรงนี้นะครับเส้นแหลมคมตรงนี้เดี๋ยวลองซูมอีกนิดนึงแหม เราก็จิกโอวัยรุ่นใจร้อนนะครับ ให้ดูแล้วก็อยากให้เป็นนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะคมนะครับแล้วเส้นยันต่างๆนะครับเส้นยันต่างๆนะฮะเส้นยันต่างๆเหล่านี้ นะฮะที่มีการสอดลอดมานะฮะ เส้นแตกของตัวการแกะอักษรนี้ฮะตรงตัวพุทธเนี่ยฮะขอบยันตัวพุทธด้านหน้า นะครับจะมีเส้น ที่มีแหลมคมมาก นะครับแหลมคมเลยทีเดียว นะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ นะแล้วพื้นผนังเหรียญก็ดี นะครับพื้นผนังเหรียญต่างๆนะฮะจะมีความคมชัด เส้นฝนขนแมวต่างๆนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ยันตัวพุทธนะ จะมีความคมและมียาขัดอย่างนี้ที่ทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น นะฮะกับการดูพระเครื่องสายหลวงพ่อพรหมเหรียญหลวงพ่อพรหมนะเหรียญสชเหรียญนี้นะครับนะเราก็มาดูตัวตัดว่าตัวตัดเป็นยังไงนะฮะซึ่งตัวตัดตัวนี้เพื่อนๆก็เข้าใจนะครับมีการเข้าใจว่าตัวตัดแบบเนี้ยนะฮะเราดูตรงนี้เราเข้าใจตรงนี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับอย่าชะล่าใจนะฮะตัวเก๊มันชักมีการทำมาแล้วนะฮะใช้ตะไบแทงแต่งๆมานะฮะเป็นร่องฟันหนาๆอย่างนี้นะครับแต่ด้านข้างเหล่านี้บางทีทำยังไม่ได้ร่องล่างนะฮะจะยังไม่มีการทำมานะครับร่องล่างจะยังไม่มีการทำ นะฮะ เราก็สังเกตร่องล่างให้ดีนะฮะฟันคู่ต่างๆนะครับฟันคู่ต่างๆเหล่านี้ นะคู่อย่างเงี้ยต่างๆนะถ้าเราจำไม่ได้นะฮะ ถ้าเราจำไม่ได้นะครับเราก็ พิจารณาจากพื้นเหรียญเลย นะครับเหรียญเป็นยาขัดนะฮะเหรียญขัดเงานะฮะเหมือนกระจกเลยนะครับมีขีดต่างๆเหล่านี้ที่แนะนำให้ดูนะฮะเส้นตรงนี้ยันตรงหน้าตัวพุทธตรงนี้นะฮะซึ่งเกิดจากการแตกนะฮะเส้นขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเส้นพื้นผนังเหรียญต่างๆก็ดีจะมีความคมชัดนะครับแล้วเส้นคู่ตรงนี้นะฮะเงาของเหรียญนะฮะเงาของ นะครับ เห็นไหมเงาของเส้นคู่เหล่านี้ นะครับเงาของเส้นคู่เหล่านี้ จะมีความคมจะมีเห็นเด่นใช่ไหมฮะเงาฮะจำเงาพวกนี้ ตีคู่มาแต่เกจะไม่ค่อยเห็นนะฮะเกจะไม่ค่อยเห็น นะครับนะฮะเส้นฝนขนแมวต่างๆมีความคมชัดนะฮะระหว่างหอหีบบ้างก็ดีพวกนี้รายละเอียดต่างๆปลีกย่อยอย่างเงี้ย เราควรศึกษาและจดจำนะครับนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับการดูเหรียญสชนะครับวันนี้เพื่อนๆอาจจะมีความเข้าใจนะครับวันนี้นะฮะผมรายการวิโรจน์ส่งพระนะฮะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้าติดตามแล้ว เยี่ยมชมนะฮะยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะฮะ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการวิโรจน์ส่งพระวันนี้ผมวิโรจน์พรหมบัญชรไปก่อนสวัสดีครับ